นี่ก็แม่นอีกแล้วจ้า ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องจ้า อุ้ย พี่น้องจ้า ขาแน่นปักเลยจ้า ขาแน่นปักเลย เนี่ยจ้า เอ้ย ดอกบักงามเลยจ้า เนี่ย ขาแน่นปักเลย โอ้ย พี่น้องจ้า ปาด พี่น้องจ้า เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ เบิ่งซอยมุกดา ดอกมางามมาใหญ่คักแท้ สวัสดีตอนเช้าจ้า เพื่อนๆจ้า ตอนนี้แม่มุกดาก็อยู่ในดงอันนี้จ้า ดงไอ้แบล็คเบอร์รี่แม่จ้า นี่จ้า แบล็คเบอร์รี่ มุกดาไทยเบิ่งจ้า นี่แม่จ้า หมากเล็บแมวบ้านเขาจ้า จ้า ย่างออกไปก่อน อุ้ย บรรยากาศ ฝนคือสิตกนี่ละจ้า แค่นี้ก่อนนะจ้า ดอกบักใหญ่เลยจ้า กำลังสมบูรณ์เลย หนอนยังบ่ทันได้กินเลยจ้า ดอกนี่ งามหลายจ้า สภาพยังดีอยู่เลย สมบูรณ์จ้า ดอกเดียวโดดโดจ้า พี่น้องจ้า เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดผึ้งแม่มด ใส่ตะกร้าก่อนจ้ะ โอ้ย พี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า สองดอก สองดอกจ้ะ เจออีกดอกหนึ่งแล้วจ้า นี่จ้า ยังสวยเลยจ้ะ เก็บก่อนนะจ้า เดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลัง เห็ดเผิ่งขาแดงจ้าพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ เผิ่งเกาลัด ดอกน้อยจ้ะ โอ้ย มีทากนำ เห็ดรังผึ้ง เห็ดเกาลัดอีกจ้ะ ป่านี่หลายเห็ดรังผึ้งเกาลัดนี่ก็เฒ่าแล้วจ้ะ เว้าแฮงบ่ได้มื้อนี้ เพราะว่าหยังจ้ะ ทหารเขาฝึกอยู่ทางนอก เดี๋ยวเขาสิมาจับดากเอา <laughs> แต่อยากหัว เดี๋ยวบอกค่อยๆ เห็นเห็ดดอกใหญ่ก็ได้ ฮ้องแฮงบ่ได้ <laughs> ดอกงามขนาดจ้ะ สมบูรณ์คักเนี่ย โอ้ย เพื่อนๆจ้า ช่วงนี้มีแต่เห็ดเผิ้งเกาลัดเด้อจ้ะ ดอกนี่ อุ้ย สมบูรณ์พี่น้องจ้ะ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ขึ้นดอกเดียว มีแต่เห็ดเผิ้งเกาลัดจ้ะ ช่วงนี้ เดี๋ยวมุกดาสิตัดขา ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ป่านี่หลายอีหลีจ้ะ เห็ดเผิ้งเกาลัดจ้ะ เบิ่งเนี่ย ดอกบานแล้ว โอ้ย เสียดายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนจ้ะ เดินมาป่าเก่าก็ได้อีกคือเก่าแหละ อีกดอกหนึ่งจ้าเพื่อนๆจ้า เฒ่าแล้วจ้ะ แมงกัดจ้ะ พี่น้อง มุกดาบ่มีเวลาตัดขาให้เบิ่งเด้อจ้ะ คนหลายหลายจ้ะ ถอนเอา ถอนเอาใส่ตะกร้าแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ตะกร้าของมุกดา อุ้ย พี่น้องจ๋า ว่างหันนี่เนี่ย วางตะกร้าไว้ว่าสิกลับคืนมาเอา บัดมาเตะเห็ดเจ้าของแหมจ้า <laughs> มาเตะเห็ดเจ้าของจนหมวกหลุด อุ้ย แต่อยากหัว พี่น้องจ๋า <laughs> จ้า เดี๋ยวหาเบิ่ง จ้าอีกดอกหนึ่ง พี่น้องจ้าเอ้า เฮ็ดแต่หมวกหลุด <laughs> บ่ได้ตัดขามื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็แม่นอีกแล้วจ้าดอกบักใหญ่เลยพี่น้องจ้า อุ้ย พี่น้องจ้า ขาแน่นปักเลยจ้า ขาแน่นปักเลย แน่จ้า เฮ้ย ดอกบักงามเลยจ้ะ เนี่ย ขาแน่นปักเลย โอ้ยตายข่อยม่วนได้บัดทีนี้ออกหลายๆก็ได้ มีแต่เห็ดอันเดียว เฮ้ยพี่น้องจ๋ามีอีกแล้วจ้าเบิ่งแน่ มีแต่เห็ดผึ่งเกาลัดมื้อนี้ อื้อ เบิ่งแน่จ้ามีแต่ แบบดอกกำลังดีเลยจ้าดอกกำลังงามๆเลย เบิ่งแน่จ้า อุ้ย ข่อยมันแล้วเด้อบัดทีนี้พี่น้องจ๋า โอ้ยพี่น้องจ๋าพี่นะ อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกบักใหญ่เลย เบิ่งแน่ ดอกบักใหญ่เลยจ้า เฮ้ย ปล่อยไว้ตะหมักโดน นอนเจาะอีก บ่เป็นหยังจ้ะหมวกเฮามันเฮายังกินได้อยู่เอาไปก่อนละ เอ้ย ข่อยสะออนเห็ดเด้บัดที่นี่ ก็น่าจ้ะ มีแต่เห็ดเกาลัดจ้ะ เห็ดผึ่งเกาลัดจ้ะช่วงนี้อุ้ยเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องจ้ะป๊าด นี่ดอกหนึ่ง นั่นจ้า นี่จ้าอีกดอกหนึ่งแต่ดอกใหญ่ๆ จ้า พูน จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้าอีกดอกหนึ่ง จ้า ป๊าดโอ้นั่นอีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยพี่น้องจ้า จ้า ดอกบักใหญ่บักงามเลยจ้าดอกบักใหญ่บักงามเลย แม่จ้า เห็ดผึ่งเกาลัดจ้า ตาย ม่วนหลายจ้าช่วงนี้ แม่จ้าดอกบักงามเลยดอกบักใหญ่ มือข่อยสั่นหมดพี่น้องจ้าข่อยมาพ้อดอกใหญ่หลายก็ได้ จ้าไปเอาดอกนี่เนาะจ้าบัดที่นี่ นี่จ้า ปาดพี่น้องจ้า เบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่เบิ่งซอยมุกดา ดอกมางามมาใหญ่คักแท้ จ้า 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 อุ้ย ดอกกำลังงามเลยจ้ะ แข็งเป๊กเลยพี่น้องจ๋า จ้ะ ดอกหนึ่งทางพี้จ้ะ มุกดาไปเอาอีกดอกหนึ่งก่อน นี่จ้ะ นี่ก็แฮ่งดอกใหญ่พี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ ดอกใหญ่หนึ่ง โอ้ย พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะขามัน โอ้ย งามหลายจ้ะ พี่น้องจ๋า งามคัก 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 งามแน่ เบิ่งแหน่จ้า ดอกกำลังพอแกงเลยจ้ะ มีแต่เห็ดเผิ้งเกาลัดมื้อนี้ พี่น้องจ๋า ไปเอาอีกดอกหนึ่งจ้ะ เป็นหมู่เลยจ้ะ นี่ก็แม่นจ้ะ นี่จ้ะ แน่จ้ะ ดอกตะมุติมิ พร้อมเป็นตาแกงเลยจ้ะ ตุมุติมิจ้ะ เห็ดเผิ้งเกาลัด ดอกหนึ่งทางนี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย <laughs> เป็นตาฮัก โอ้ย หมวกดุก นอน พี่จ้า อีกดอกหนึ่ง จ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย หัวหลุดเลยพี่น้องจ๋า โอ้ย มุกดาดึงแต่เห็ดหัวหลุดเด้ เห็ดสภาพยังดีเลยจ้ะ อุ้ย สมบูรณ์แน่ ดอกงามงาม ดึงแต่เห็ดหัวหลุด <laughs> สิได้ไปเรียนรู้การดึงเห็ดแล้วล่ะจ้ะ <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวคัก นี่แม่จ้าเพื่อนๆ มันคือเห็ดเผิ้งอีหยังจ้านี่ ทางใต้มันเป็นสีเหลือง แล้วข้างเทิงหมวกมันเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าบ่แม่นเห็ดเผิ้งเกาลัดดอก มุกดาว่า คนละสายพันธุ์อยู่ หนอนเจาะขาแล้ว โอ้ย หนอนเจาะแล้วจ้าดอกนี่ นี่แม่จ้า มุกดาเก็บมานี่ บอกแน่เด้อผู้ใดก็ได้ถ้ารู้มันเป็นเห็ดเผิ่งสายพันธุ์ใด ขาออกมาแม่จ้ามุกดาเจอนี่แม่จ้า ว่าสิออกเมื่อบ้านบัดมาพ้อซ้ำ <laughs> จ้า กลับบ้านละจ้าได้พอละจ้าสำหรับมื้อนี้ <laughs> ได้แต่เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า ได้หลายคักอีหลีนี่มื้อนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆสะใจมุกดาบ่ได้ตัดขาแม่จ้า มันมื้อนี้ทหารเขามาฝึกซ้อมแม่จ้ามุกดาก็เลย เป็นนั่น บ่อยาก เสียเวลาตรงนั้นแม่จ้า จ้ามุกดาก็ได้เต็มตะกร้าเลยจ้าเบิ่งแหน่พี่น้องจ้า พุ่นนะมีแต่เห็ดผึ้งเกาลัด ก็สิเมื่อตัดขาอยู่บ้านดอกจ้า ตอนนี้เนาะ จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้าออกป่าออกเขาแล้วล่ะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ไปละจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า